เราทั้งสี่ขอสาบานว่าจะร่วมเป็นร่วมตายดุจดังพี่น้องร่วมสายเลือด
เอฟเฟกต์ปืนระเบิดสนั่นจอนะคะ แต่ถ้าให้เล่าประสบการณ์ลากเลือดในกองถ่าย ผู้กำกับอู๋ ธนากรกลับไม่ได้ยกตัวอย่างซีนบู๊อะไรเท่าไหร่เลยค่ะ
เสือสมัยก่อน ไม่ใช่นักเลง
เพราะว่าที่ฝังใจที่สุดคือปัญหาฟ้าฝนไม่เป็นใจค่ะ
ก็ เรื่องคาถา
แก้ปัญหากันเยอะจัดนะคะ โดนเพื่อนนักแสดงเต๋าสมชายกับชาคริตแย้มนามแซวขำๆกันละค่ะว่าปิดกองเสร็จเนี่ยผู้กำกับถึงกับต้องไปบวช
พอไปพูดถึงเรื่องคาถาอาคมแล้ว
เหตุเกิดค่ะจากซีนสำคัญนะคะเขายกกองกันไปถ่ายทำบนเกาะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเช็คแล้วล่ะพยากรณ์อากาศเนี่ยดูกันล่วงหน้าไปซะดิบดีว่ายังไงฝนไม่ตกแน่ๆ
หนึ่งที่ผม รู้สึกว่าน่าสนใจสำหรับมิตรภาพของเพื่อน
แต่พอขึ้นฝั่งปุ๊บค่ะ
มิตรภาพของมิตรแท้
เจอเซอร์ไพรส์ทั้งกองเลยค่ะ
ที่ไม่เคยหักหลังกันที่ยอม
จุดที่เซตเอาไว้ล่วงหน้าเสียหายหมดจากพายุเข้า
เสียสละแม้แต่ชีวิตตัวเองได้
แถมพอไปถึงนะคะ ก็ต้องเร่งถ่ายทุกฉากให้ทันเวลาเพราะว่าการไปอยู่บนเกาะเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ
ใหญ่และยากสำหรับผมเพราะว่า
ถ้าไม่ทันถ่ายไม่เสร็จก็จะเสี่ยงออกจากเกาะไม่ได้นะคะ แม้ว่าบางอย่างแก้ปัญหาช่วง post production เอา CG มาช่วยก็ได้ แต่ว่าการแก้ปัญหาหน้างานก็พิสูจน์ฝีมือผู้กำกับล้วนๆเลยค่ะ
แล้วก็เราลองย้อน
เทียบกันกับตอนเป็นนักแสดงนะคะ อู๋ ธนากรบอกว่าชิลกว่ามาก เพราะว่ามีหน้าที่ทำตามบทไม่เหมือนกับการเป็นผู้กำกับค่ะ
ว่าในยุค นี้เนี่ย จะ
หากปัญหาฟ้าฝนบางอย่างเนี่ยก็เกินกำลังที่มนุษย์จะไปต่อรองกับธรรมชาตินะคะเคยออกกองแล้วก็เสียเที่ยวก็มีมาแล้วค่ะ
เราเล่าให้ปัจจุบัน ทำให้เด็กๆรุ่นนี้ เสือในสมัยก่อนเขาจะต้องมีนิสัยยังไง พี่แดงจะอยู่ทุกขั้นตอนของการทำงานหมดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเรามีไอเดียเราก็จะเข้าไปคุยกับพี่เขาก่อนถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องของดินฟ้าอากาศผมไม่กดดันนะ ก็ผมทำอะไรไม่ได้อะมันก็เลยไม่รู้จะไปเครียดทำไมใช่มันทำอะไรไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของ หน้าที่รับผิดชอบของเราแล้วทำออกมาไม่ได้เนี่ยเครียดก็ต้องตั้งสติแล้วเราจะทำยังไงต่อก็ต้องประสานกับทางโปรดิวเซอร์เฮ้ยมันเกิดปัญหาอย่างนี้เราเอาอะไรมาทำได้บ้าง นะครับหนึ่งนักแสดงเนี่ยเวลาที่จะต้องคอยอะไรโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมว่าก็น่าสงสารเขาเหมือนกันฉะนั้นเราพยายามหาอะไรที่ทำงานได้มากที่สุดแต่ถ้าสุดท้ายมันทำไม่ได้ก็ต้องไปคุยกับเขาว่าเอ้ยมันสุดวิสัยจริงๆ
แม้หนังบูแอคชั่นค่ะ สามารถใช้การเซตฉากในสตูดิโอไม่ต้องออกไปผจญภัยกับฟ้าฝนนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะสามารถทำแบบเดียวกันค่ะสำหรับคนกองเขาก็มีเคล็ดลับขอฟ้าฝนให้เป็นใจ เวลาไปถ่ายทำนอกสถานที่ อย่างเช่นการให้นักแสดงที่อาวุโสที่สุดเลยในทีมนะคะ จุดธูปอธิษฐานขอให้ไร้อุปสรรคเรื่องสภาพอากาศค่ะ
บอกของใหม่อีกรอบนึงค่ะ1 2ต้องสีแดงนะคะ1 2 3